สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูพณิตา เงินทองนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคุณค่าของครอบครัวแล้วก็เพื่อน และเพื่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าเราจะมาเรียนอะไรกันบ้างนะคะ เราจะต้องมาเรียนเรื่องคุณลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัว ครอบครัวแล้วก็ลักษณะของครอบครัวที่ดี คุณลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของครอบครัว ครอบครัวหมายถึงอะไรล่ะนะคะ นักเรียนทุกคนมีครอบครัวหมดนะคะ นักเรียน ทีนี้เรามาดูนะคะ ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงาน หรือทางสายเลือด การรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และเป็นพ่อแม่บุญธรรม หรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิต สมาชิกในครอบครัวจะต้องประกอบไปด้วย มีพ่อมีแม่มีลูก หรือพ่อกับลูก แม่กับลูก ปู่ย่ากับหลาน ยายกับหลาน หรือผู้ปกครองกับเด็ก แต่บางครอบครัวอาจจะมีลุง มีป้า มีน้า มีอา มีปู่ มีย่า มีตา มียาย อยู่ด้วยกันครบเลยนะคะ ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะ ถ้ามีครบเนี่ยถือว่าสมบูรณ์แล้วก็โชคดีที่สุดนะคะ ถ้ามีอยู่ครบขนาดนี้นะคะ บางครอบครัวสมาชิกจะต้องประกอบไปด้วย พ่อลูก และผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิต หรือแม่ลูกและผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของแม่นะคะ ครอบครัวไทยเลยเรามีหลายลักษณะแบ่งตามประเภทได้ดังนี้นะคะแบ่งเป็นหนึ่งครอบครัวเดียวนะคะ ครอบครัวเดี่ยว Single Family นะคะ คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไป ใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบไปด้วยผู้ชายกับผู้หญิง อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากัน หรือพ่อกับแม่ แม่และลูกนะพ่อกับแม่แม่และลูกรวมถึงครอบครัวที่มีสมาชิก ที่เป็นความหลากหลายทางเพศเช่น คู่ชีวิตชายกับชาย คู่ชีวิตหญิงกับหญิง คู่ชีวิตชายกับกระเทย ซึ่งอาจจะมีลูกติดหรือบุตรบุญธรรมอยู่ด้วยก็ได้ นะคะ ดูต่อไปนะคะ ต่อไปข้อ2ครอบครัวขยาย Extended Family ก็คืออะไรคือกลุ่มคนหลายคนที่เป็นญาติพี่น้อง ใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกและมีญาติเช่นปู่ย่า ตายายลุงป้าน้าอาหลาน สมาชิกในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีหลายเพศนะคะหรือ มีเพศเดียวนะคะอยู่ด้วยกันนะคะมาดูในรูปนี้ก็จะเป็นลักษณะของครอบครัวไทยในชนบท นะคะซึ่งเป็นครอบครัวขยาย เป็นครอบครัวใหญ่ขยายนะคะดูต่อไปนะคะ 3. ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว Single Parents Family นะคะคือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไป ใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กัน เป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบไปด้วย พ่อหรือแม่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อยู่กับลูก หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก รวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว ของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเช่น กระเทยกับลูกติด หรือ ลูกบุญธรรมหรือเรียกว่าบุตรบุญธรรมนะคะ 4. ครอบครัวข้ามรุ่น ก็คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไป ที่ใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กัน เป็นครอบครัว มีสมาชิกอาจจะประกอบไปด้วย หลาน หลานเนี่ยอยู่กับปู่กับย่าหรือหลานอยู่กับตายาย เนื่องจากพ่อแม่แต่งงานกันเสร็จแล้วก็ มีลูกนะคะมีลูกออกมาแล้วก็ทิ้งให้พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเลี้ยงไว้ ตัวเองกับสามี ก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะหรือไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็ส่งเงินมาให้กับ พ่อแม่เลี้ยงดูแลลูกต่อไป หรือบางครอบครัวแต่งงานกันเสร็จแล้วก็มีลูกเสร็จแล้วเลิกลากันไปหย่าร้างกันไป เสร็จแล้วก็ทิ้งลูกให้อยู่กับตายายหรืออยู่กับพ่อแม่ แล้วก็ตัวเองก็ไปทำงานต่างจังหวัดเสร็จแล้วก็ไปเจอ คนใหม่เจอผู้ชายคนใหม่เจอผู้หญิงคนใหม่ทำงานใกล้ชิดกันก็แต่งงานกันอีก แล้วก็ มีลูกมีเต้ากันอีกนะคะ ซึ่ง ครอบครัวแบบนี้จะเจอมากนะคะนักเรียน ดูต่อไปนะคะ 2ลักษณะของครอบครัวที่ดี ครอบครัวที่ดีจะและมีความสุขนะคะ และมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและก็จิตใจ สมาชิกของครอบครัวสามารถทำให้ครอบครัวของตนเองเป็นครอบครัวที่ดีได้โดยการปฏิบัติดังนี้ 1มีความรักและห่วงใยซึ่งกันและกัน ทุกคนมีความรักและมีความห่วงใยกัน ดูแลสุขภาพและก็ความเป็นอยู่ของกันและกัน นะคะข้อนี้เราต้องมีนะคะข้อ2มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทุกคนสามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผย ไม่ปิดบังกัน และรู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ข้อ3นะคะ เห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัว มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ทุกคนต้องมีความ เสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว พร้อมที่จะเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับในเวลาเดียวกัน เราสามารถทำประโยชน์ให้กับครอบครัวได้เช่น ช่วยทำความสะอาดบ้าน ล้างจาน รดน้ำต้นไม้นะคะ เราต้องช่วยกันนะคะงานบ้านเล็กๆน้อยๆเราต้องช่วยกันทำเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ข้อ4มีความซื่อสัตย์และไว้วางใจกัน ทุกคนควรยกย่องให้เกียรติกัน เมื่อมีข้อขัดแย้งกันขณะอยู่นอกบ้านก็ไม่ควรถกเถียงกัน หรือทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่น เพราะว่าอายเขา ถ้าเราครอบครัวเดียวกันเราทะเลาะให้คนอื่นเห็นเนี่ย เราก็อายเขานะคะ ตอนโมโหเนี่ยก็ทะเลาะกันด่านู่นด่านี่แต่พอหายโมโหขึ้นมาแล้วก็โอ้มาคิดได้ทีหลังว่าไม่สมควรทำเลยนะคะ เราควรกลับมาพูดคุยกันมาปรับความเข้าใจกันที่บ้านนะคะเมื่อทำความผิดควรพูดความจริงไม่โกหกกัน รู้จักยอมรับผิดและให้อภัยแก่ผู้ที่ทำผิดนะคะ 5. ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอ ทุกคนควรมีเวลาในการทำกิจกรรมร่วมกัน นะคะ เช่น พูดคุยกัน รับประทานอาหารร่วมกัน ช่วยกันทำงานบ้าน การที่สมาชิกในครอบครัว ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จะทำให้เกิดความรักความอบอุ่น และก็ความสามัคคีในครอบครัว ทำให้สมาชิกในครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุข เมื่อเกิดปัญหาอะไรกันเราก็จะคุยกันในครอบครัวปรึกษาหารือกันนะคะ ก็จะทำให้ไม่มีช่องว่างระหว่างครอบครัวได้นะคะ เมื่อเราเรียนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้จบเนื้อหาของ การเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวได้นะคะ เราก็คิดว่า ครูคิดว่ามันไม่ยากเลยนะคะนักเรียน ในชั่วโมงนี้ นะคะ เนื้อหาเราจบเพียงเท่านี้ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ แล้วให้นักเรียนทำ อันนี้เป็นใบงานนะคะ นักเรียนใบงานคุณค่าของครอบครัว คุณครูให้นักเรียนระบายสีภาพในครอบครัวให้สวยงามและก็ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเด็กชายเด็กหญิงเลขที่ชั้นนะคะระบายสีให้สวยงาม อันนี้เป็นเพียงเบาๆนะคะ นักเรียนให้นักเรียนคลายเครียดนะคะ จะได้เบาสมองนะคะ ให้ทำงานแบบ จะได้แสดงออกในการระบายสีนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งมาใน ห้องของตนเองนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ให้สวยงามนะคะ ชั่วโมงนี้ไว้เท่านี้ ชั่วโมงต่อไปแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ